ไปเข้าเสิร์ฟซ้ายขอตั้งมาแล้ว
ไปขอตั้งมาแล้ว
อ๋อโอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็วันนี้
เสิร์ฟซ้ายนะจ๊ะ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่
เดี๋ยวกู
ชาว
เสิร์ฟซ้ายนะจ๊ะ
อ่าน เยี่ยมว่าเยี่ยมว่ะ
พี่ๆน้าๆมาจากพุทธบูชานะครับที่มาเยี่ยมสนามตะกร้ออินดี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
เสิร์ฟขวาได้ไหม
แล้วก็ขอขอบคุณ FC F ที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
สามเท่า
ปล่อยก็ได้
ลงไปเลยเดี๋ยว
ลงมาสูงลงมา
แล้วจะไหนครับจะล้างเท่าไหร่ เสิร์ฟเขาเสิร์ฟก็ได้ใส่
นี่ครับ เฮ้ย
อ่า
อ่านเจียวโซ่เลย
โอเค <laughs>
โมอยู่ไหนเนี่ย
โอ้มีคนชงดีก็ตีดีนะ
2-2
โอเค
ปกติเตะหน้ามันปาดเลย
แปข้ามฟรีไม่มีบกนะครับผม ที่ขวา โอ้ข้ามเกียว
ยังอยู่ว่าหน่อยมันไปกินแล้วมั้ง
โอ้ ดีครับโอ้โห ลบไปเฮ้าลบแม่ ยกเอาแม่เขียวมา
<laughs>
โอ้ย
ตัวตีครับ
ตายฮะ
โอ้
ตัวตีท่านผู้ชม
มันอยู่หนีไปให้
ตอนนี้
ช่วงไหน
<laughs>
ตุ่มมึงละ
อืม
เรียกได้พ่อม นี่อันตรายวะ
ไม่ด้วยไม่ก็ถือเบียร์มาแก้วเดี๋ยวเป็นสิวะ
<laughs>
เนี่ยทำเขียวไหน
มาข้ามเกียว <laughs> โอเค
เอาได้ลงนี่ละ
สามเท่าตึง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 
จริงๆ
เดี๋ยวต้องโอ้ต้องละเอียดได้เสียกับพิมพ์นี่ แตกหลายบ่ได้
เฮ้ย ยกแมว
<laughs> อ้าว
ยกไหนผมเป็นเหล่าเป็นเบียร์
แนวหนากันแล้วแนวหนากันแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
สองแล้ว
ว่าหมายถึงคะแนน
ฮะ
เท่าไหร่
4-3
อ๋อ 4-3 ครับ
โอ้โห ไล่กันออก
อ่ะ 4-3 อ่ะ3-4ครับ
เปิดน้ำ
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ข้ามเขียวดีครับ
ไป
4-3ครับผม
ต้องละเอียด
คันตนาเสียดีมีหอด2,000เสียนะ
มันนะ
ไปแล้ว
4-3ครับ
เฮ้ย
2,020
โอเคก็ แปข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับผม
โอ้ยบ่หอด
โอเคพี่เตี้ยมาจากพุทธบูชานะครับผมถือว่าเป็นค่ายตะกร้อ มาจากนครปฐมนะครับผม มาเยี่ยมสนามตะกร้ออินดี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางค่ายตะกร้อนะครับมาเยี่ยมที่สนามนะครับผม
โอ้ตัวยามสู่ครับ
พอได้มาก
ไปโคตรเยี่ยมนี่ไหม้
ต องสู้กับเขา
สี่สี่
ถึงที่สุดแล้วมื้อนี้
ก็วันนี้แอดมินอาจจะเสียงไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเพิ่ง
ของหวานแล้ว
แต่หาย
โอ้ออกดิ
ไว้ ว่าจะบอกปล่อยออกไหมครับ
<laughs>
ว่าสิว่าออกแล้วเมื่อกี้สิปล่อย
เออ
เพิ่งแต่หายไข้นะครับก็
ไงแล้ว
อยู่ในปาก
กระแทกหัวเลย
วันนี้ ก็
ก้มหัวนั่นแหม
เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับผม
สี่สี่
4-4แล้วนะฮะ
โอ้
เฮ้ยข่าวหลังเท่าได้อยู่บ่
เอาทางนี้ถามพี่ไหม
เอาทั้งมีข่าวไปหมดไหม
เขาเอิ้นเขาว่าตัวขาม ตัวขามนี่ขามพี่
ยัง โอ้ถามพี่ทางนี้ถามนี่มาตัว
โรงเรียนแล้วมึงอ่ะ โรงเรียนแล้ว
คือว่าทางมีข่าวหนึ่ง
ว้าบ่หลงเยี่ยมหลอกทางคุณน่ะล็อก
อ๋อโอเคโอเค
บอกทางมีข่าวในหมดไหม
ไปแต้มมานี่
5-4 6-4นับไป
โอ้ยว่าท่าน
นับขึ้นได้นี่
ไปไปไป
<laughs> โอเคโอเค
เปิดมาโตมยกว่าท่าน
เปิดมาเข้าอะไรครับ
จวดจวดนะครับพี่น้อง
บีม
ดีได้เข้าขาขวาเข้าขาซ้ายแตกเลยนะ
6-4
6-4แล้วนะฮะ
ลากเขาไปเลยลากเขาไปเลยนั่นละเหยียบเขาไปมันเป็นอย่าง เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดเฮ้ย
พุ่ง เดี๋ยวเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
<laughs>
4-6
เอา
สองแต้มสองแต้มมาไกล
4-6ครับ นี่
เอาไปรถ
มาแล้วนี่
โอ้
<laughs>
โตขากินกับเหล้าแล้วกินกับเหล้าแล้วนี่
เอา
5-6ครับโอ้ลมแรงมากเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ลมพัดไปลมพัดไป
<laughs>
โอ้เมื่อกี้ลมพัดไป
เข้า
เอาเท่าครับ
เสิร์ฟกินง่ายแต่ว่าขาดกันแบบ
6 เท่าครับ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
<laughs>
ถามมาถามมา
เอาใส่กุญแจล็อกขาไว้กันเหรอวะ
7-6ครับ
7-6แม่งเสิร์ฟกินอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้
ครับครับครับ
เอาครับครับ
น่าเรียบร้อยไหม
ลงเมื่อกี้ว่าเสียดายวะ แม่งเลย เสียดายเอาไหมเอาไหม ยกเอาหัวกระแทกเมื่อกี้เขาดีเลย
6-7
6-7
ปล่อยปล่อยปล่อย
ดี
ไป
โอ้ดี
ยังกลับบ้านเรามึงนึง้
โอ
ก่อนกลับบ้านจ่ายเงินพร้อมเด้อ
บิมทำดีครับ <laughs> 7-6ครับ
7-6
7-6
เดี๋ยวเอาห้อง
เอาเหยียบงามแท้ เอาโลกข้างหน้าเขาด้วย
อะไรนะ
เลย
โอ้เตะคล้อง ดีมาก
ตายแล้ว
ไม่ได้ปะได้เมื่อกี้ลูกยก
<laughs>
พยายามยกเขาหนาดีมันโดดได้อยู่แล้ว
เราจะยกดันเขาในภาพเดียวได้นะ
อ่ะ
7-6
7-6
อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยตั้มเดี๋ยววะ
อยู่
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ผมยัง
มีพื้นที่ดี หัวเว้
เอาอยู่
ย
เอา8-6ครับ
เดี๋ยวอย่าแพ้
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ขากันนั่นยังกินอยู่
เปลี่ยนตัวค่าได้ไหม
เอาไหม
บ่ ได้เปลี่ยน8-6
เปิดแล้วเนี่ยเอาเปิดมาที่บาทเลยนะ
โอ้
ไม่ได้หรอพี่
เอา
8เนาะ
6-8
ปากเลย
เสือนิ่มมาก
สวย นี่แหละมาการลงนี่แหละมาแต่เร็วท่าน
ได้เหรียญดีเหรอ
โอ้
โอ้ย ลูกเร็วลูกเร็ว
ลูกเร็วอ๋อลูกเร็ว
8-6
8-6 ครับ
หัวเมื่อขาเร็วอ่ะ
เอ้ย
เอา
ยังลูกอยู่อีกแล้ว
เร็วไป นั่นละโดดไป
นิดเดียว
ไอ้นี่แบบ
7-8
เฮ้ยก็หายยกเลิก
<laughs> 8 เท่า
โอ้จุดปุ๊บเลยกันหรอ
เฮ็ดลองมือซื้อเฮ็ดลองมือซื้อเฮ้ยจะขามเองนะ
ขับเองไหมขับ
โอ้ตัวครับ
เอาไป
นี่ไหม
9-8นะครับ
โดด
ขามเองมันจะออกไปบุญนะว่างั้นแบ็ค
98เอ้า ทำไมลูกพี่
เดี๋ยวครับลูกเสิร์ฟหน่อยครับลูกเสิร์ฟหน่อยต้น ไปแล้ว มันก็ไม่ออกต้องลมแรง
8-9
8-9
เขากินได้อีวักหัวนี่เฮ้ยไปนะ
ออกไปละ ตรวจนะ
อยู่โอ้ย
ดู
งานนี้ได้เหรอเมื่อกี้นี่เห็น
98เอ้า
มึงโดดมึงรู้จักยาวบางบอลป่ะเวลาโดด
<laughs>
บอล มึงเสิร์ฟยังโดนตะตุ่มอยู่เลยมั้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่อยากเชื่อ
อยู่อยู่ โอ้โห
รับได้เฉย
เอ้ย
เปิดห้องเจอนึงปุ๊บเจอนึงแล้ว
<laughs>
ที่นอนรับกันเนาะเนี่ย
นอนบ่หลับแล้วมื้อนี้
ดีกันเงาเอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้08นะ
ดีดี
พอมันไกลมันไกลพอแล้วพอแล้วจับ เอา
อืม
โอ้โดดยังก็ลงมานอนเนี่ยนอนแงง
โอ้โดดมันล่มเนี่ย
ถ้ามันโดดมันจะนอน
<laughs>
จะลูก
ว่ามันไม่โดดเข้ามาว่าได้
โอเคขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็เหลี่ยม 3-3 นะครับผม แปข้ามฟรี ล็อกเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ พอดี
คนเห็นมั้ยวะ
ผมยังไม่เห็น
บอกว่าดีตั้งกล้องไปทางโน้น มันไม่
ไอ้อยู่กล่องไม่เห็น
แปดวะ เอา
<laughs> อืม
สวัสดีครับนี่ก็สวย โอ้มันก็ไม่บอก เดี๋ยวนี้
8-1
โอ้ย
เดี๋ยวมา
เดี๋ยว
บอกก่อนเดี๋ยว
เออ
ก็รอเต็มแข่งงั้นลำบากใจ
อ๋อดีดี
เก่าดึง
เก่าหนึ่งกันนี่ โอ้คือสมองออกหลายเลย
71ที่นี่คือเก่าหนึ่งแล้ว
เอาเด็กแปดโดนแหมแปดทุกผู้เสี่ยงมาเต็มโดนเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ในเสียงนะ
เฮ้ย
ทำเดี๋ยวน้องเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
ลมพัด
ลมพัดเข่าโตเลยเมื่อกี้นี่
ลูกเดียวป่ะ เฮ้ยแต่ก็หายยกเลิก
ว้า โอ้
ยังวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มาไงอุดรเตือนอยู่
ประมาณนั้นหรือเปล่า
เอาตัวใครตัวมาตัวเอา
ไว้จับเอาไปเนี้ย
โอ้ยสมองนำตามหลังอยู่
93
เอ้ย
ออกครับ โบต่อยามันสูบเนี่ยโอ้ไปสูบยาเหรอมันเลยบุนั่นเยี่ยมกินน้ำ93
เฮ้ยระวังมันหยด โอ้ย
มาดิเหยียบ
ลง
ตายแล้วเลย
ลงเสย
ว่าที่หัวเนี่ยเมื่อกี้นี่
ตีหัว
โอ้โหเลยเว้ย
อะไร03
คือสือออกหลายรูแต่มันเนี่ย เขาถ่าเลยเด้นี่
เปิดทำ
อืม
นี่หลากหลายอยู่แล้ว
บอกเขาว่า
เอา
แง่งเลย 03
คักอยู่
03
เออมักอยู่
เดี๋ยว
13 13
อ่า
ใจดีวะ
โอ้
อยู่ด้านไหน
13
พอดีเด็กก็ไม่ต้องย่อยก็มาว่า
ตายแล้วตัวตี
เดี๋ยวตำราพลาดเลย
เออโอ้
อย่าไปยิงเขาไปเกี่ยวเอาไป
เออ2-3
อยู่แล้วล่ะมาหาสองคนนี่แหละผมไปแล้วมึงนี่แล้ว
เออ
เตรียมที่หมองขึ้นเอาขึ้นเหรอเด้อ
เออ
เอาขึ้นแล้ววันที
อ่ะ 2-3
ไปลูกเดียว
ไปเอา เดี๋ยวเด้อ
อืม
เดี๋ยวอีดี
โอ้ยขาลงนะ
จกลงเลย
นี่เขาเรียกว่าลงเฟซตัวเอง
โบหยังเข้าวัดดวงเอาวัดพันมาพัน
ไว้เปิดไว้
ไปไป ไป
เนี่ย
เออ
เนี่ย
ย้อนหินสามทางรวดวัดกันรวดเขาขามเขียวดอกเขาขามที่เบิด
ได้บ่เนาะค่าน้ำมันกูเนาะวันนี้เนาะค่าน้ำมัน
เขาล็อกขามตัวเดียว
เนี่ย
เอาเงาเขาเงาไป
2-3
โอ้ย
โอ้
ออกหลายลูกเลยเนี่ย
ไม่
เรื่องไหล
เอา ข้อมูลนี่เอาข้อมูลนี่ ไอ้ลูกเสือเขาลงเขาเลยไป ไปห้องลงวะ
เดี๋ยวบ่ได้เสือแห้งไง
จะเป็นยังก็เล่าจะกระเสือใจจะเล่าผู้เดียว
โอ้ตัว
เฮ้ยเตะเลย
อืม
โอ้ตัวเตะกูเตะเมื่อยแล้วเสือมึงกี่วะ
<laughs> เตะเตะจนเมื่อยแล้วตัวเสิร์ฟว่าทันทำงานเลยเตะนี่
ตัวเสือว่าเฮ็ดงานคือเดียวนี่ตัวเสือเฮ็ดงานเสมอเด้อนี่
<laughs>
บอกเกือบตายดิ
มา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 
กูเปิดเบียร์มันบ่
ขึ้นโยนแก
ทั้งเกียร์สูบทั้งเบียร์เตะมันจบ
ตั้งเอา
เตี้ยเขาจะมีของอ้างไงเมาเนาะ2-3
เฮ้ย2-3เข้ามาเข้ามา
โอ้
เฮ้ย
โห
จะเต็มแล้วครับ
วัน
3-2
เนี่ย
เอาไหมเอาไหม
สุดจริงสุดจริง
เรื่องถึงสามทางไปแล้ว
<laughs>
มันมาจากกี่วางไหนเราเรียน
ออกอีกแล้ว
นี่ละปัญหาเงินอยู่นี่
โอ้ยยังไงเนี่ย
ลูกเสือบเนี่ยละ เอาไว้
เดี๋ยวหามันเลย
ลงกับว่าให้
ลงไปเยอะ
ลงกับว่า ลงกับสิเสียตัว
เสิร์ฟลงซะกันนะ
ไปไป
เออเนี่ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้อยู่เสย
ไอ้จังหางเลย
โอ้ เขียวเขียวง่ายง่ายง่าย
แต้มสามเท่า
เอาโอ้ลงไปทั้งหมดเลยวะ
เออมันเข้า
เอาไปหาหัวเลย
เออเสียดาย
โอ้จะไร นี่อย่างวะ เก้ายี่โดดป่าก็ดี
อ๋อดีแล้วครับผม
โดดไปหัว
ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้วครับผมก็เลยมาเยี่ยมที่สนามตะกร้อนะครับผมมันไม่ได้มาลงเล่นนะครับมาไลฟ์สดให้เขาครับผม
โอ้ย
<laughs> ดีร่างกายยังไม่ร้อยสมบูรณ์นะครับจะยังไม่ลงเล่นนะครับ มาไลฟ์สดตะกร้อให้
แก่แล้วมัน
FC ทุกคนทุกท่านได้ดูนะครับผม
ตุ่มไหลเข้าไปอีก เขียวเอา
นี่
โอ้ขออีกแต้มเดียวเบิดเสริมเนี่ย
จะความเสือ
<laughs>
ผ่านบ่
ยากกันแล้วยากกันแล้ว ผมมีหยังบอย
อยู่
โอ้
โอ
ย้
เสียดาย
ขยับมาท่านหน่อยไหม
มันขวางทางหน้าแล้วชิเลียเขาอีก
กัก กักกันข้างหน้า
เอา
เอา
สองสี่
เกือบไม่ถึงที ถึงแข้ง
มันติดเกือบติดตียังไงมันใส่เกือบวะ
กำลังติด
มาแล้วบ่นั่นน่ะบ่แม่นดอก อี
โอ้ย
ผู้ใด
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไปสองห้อง
เดี๋ยวแป๊บ
เขาเหรียญไหม
โอ้
พี่วิทย์ ใช่
เอาสองสี่
เอาละ ตี เอาเอาเอา <laughs> ยังจะเล่นอีกเหรอ
มักโมเมนต์หนีนี่วะ
อ่า
เอาไป
สามสาม
อ่า น้ำตาลน้ำตาล
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
พุ่ง
จ่ายเอิ้น
สาวดูเดินไปใกล้เหรอ
บ่ได้เอาพุ่งเลยเอาลูก นั่น
สองสี่มึงไงจะล่ามิน่าโกงมึงได้ไรกูโกงมึงเนี่ย
บ่ได้บ่ได้ปิดพุ่งเมื่อกี้เนี่ย
ความงามเลย
สองสี่
ฮะ
โกงหัว
เอ้ย
โอ้ยก็มาขามไม่ยังไงเนี่ยสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
200มึงก็โกงกูอ่ะ
สามสามสี่
ออกออก
โอ้ย
4-3 เขาบริโกงเขาเลยเนาะ วักวักวัก
ออกครับผม
โอ้ ผมนะครับพี่ตุ้ม
<laughs>
เออ
ผมเอาอีหลีเมื่อกี้เนี่ย
ออกอยู่
แต่เขามั่นใจเขาตีได้เอาก็ได้มันเป็นหยัง
เอา ดูก็ถ่ายตีเสมอ
ไป3-4
3-4
3-4
เฮ้ยปัง
อ
เก็บลูกืไก่หมดเลยไอ้รุ่นบอกว่าเขาสิงกูเลยว่าลุง
ม <laughs>
หนีไปใส่ น้ำหมาอยู่แถวน้ำมาอยู่แล้ว
ดูใหม่ดูใหม่
พี่ดูผิดแล้วดูดี
เออ โอ้รอด รอดตัวเอง
ว่าภาษาเงิน200เอาอย่างมันนั่นว่า
ว้า
โอนไหนเอาไป
ว่าเสียง่ายๆกันเหรอวะ มา
3-4
เนี่ย
หัวนี่ เฮ้ย
โอ้อยู่
แก้มพิม แก้มนะครับ
เออ ยังไปเฝ้าบ่
โทษครับโทษครับ
โอ้เสียดาย
เสิร์ฟขาถนัดหรือขาไม่ถนัดวะเนี่ย
แก้
เริ่มงงเลย
มันละ
<laughs> อืม
เกี่ยว
โอ้
มันบ่เหมือนเดิม
สุดจริงครับ
ขามันสั่นซื่อมันเกี่ยวว่าได้3-4ป้าน
<laughs> อี
เฮ้ย
โอ
เก็บลูกไก่เหรอ
้ <laughs>
อยากเข้าไปอยู่เข้าไปอยากลงว่าหลังเอาของเอาว่าท่าน
โอ้โหพี่แม่งแบบเล่นโคตรยากเลยอ่ะ
เอาวัดที่ละ
ไม่รู้สึกแบบแปลกๆเลย
คนละเดือดไปหรอ
อ่า
ว่าขาไม่ยังไหนว่าบ่ไปเหรอเนี่ยขาแข็ง
<laughs>
อย่าออกอาการที่เขาเห็นเลย
ง่ายกว่ามึงเสิร์ฟไม่ได้เลย
ไปเข้าขึ้นต้องขึ้นเสมอให้ได้
3-4
เขาต้องขึ้นเสมอให้ได้
ไปเข้าไป
ลง
กูไหนได้วะ
นี่แหละยากที่ละ
อ่า
ยากลงมาแห้งที่ละว่ากล้าออกไป
แหล่ปาดแรงกว่าอีกว่ะ
ไปเอา
อ่า
อยู่หลังหัว
โอ้
โทษครับโทษครับโอ้
อ่า
ถอยขยับเราเมื่อกี้
โอเค
เอาเลยปล่อยน้อง
เรียบร้อยนะครับผม
เข้าไปบ่ทัน
เห็นว่าพี่ เตี้ยพุทธบูชาเป็นฝ่ายชนะไปครับผม
เข้าไปเสียผ่านลูกเสือไหล